ขาดก้านมะละกอ นึกว่าเป็นตี๋ใหญ่หนุ่มขี้ยาหนีลงน้ำ กบดานใต้แหน หวังรอดมือเจ้าหน้าที่ นึกว่าเป็นตี๋ใหญ่หนุ่มขี้ยาหนีลงน้ำ กบดานใต้แหน หวังรอดมือเจ้าหน้าที่ พลาดตรงไม่มีก้านมะละกอ สุดท้ายถูกรวบ เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 17 สิงหาคม 2564 ขณะที่นายสุภเลิก ฟักฟูม ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี นำชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ขับรถลาดตระเวนถึงถนนสาธารณะภายในหมู่บ้าน หน้าโรงเรียนวัดเขาดิน หมู่ที่ 1 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พบชายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่ก็แสดงอาการตกใจ ลักษณะท่าทีมีพิรุธ เร่งเครื่องรถจักรยานยนต์หลบหนีเข้าไปในสวนมะม่วงข้างทาง จากนั้นได้ทิ้งรถและวิ่งหนีหลบหายไปในความมืด ชุดจับกุมจึงวิ่งติดตาม และใช้เวลาหาอยู่ประมาณ 15 นาที จนพบตัวผู้ต้องสงสัย แอบนอนหลบซ่อนอยู่ในน้ำที่มีแหนปกคลุมจำนวนมาก นอนเงยหน้าโผล่มาแค่ปากกับจมูกเพื่อหายใจ เจ้าหน้าที่จึงเรียกให้ขึ้นมาจากน้ำ แต่ชายคนดังกล่าวกลับไม่ยอมขึ้นโดยดี เดินตามคลองไปเรื่อยๆ กว่า 10 นาที เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจลงน้ำไปจับตัวขึ้นมาบนฝั่ง ตรวจค้นตัวและกระเป๋าสะพาย ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงขอทำการตรวจหาสารเสพติด พบเป็นฉี่สีม่วง จึงควบคุมตัว สอบสวนทราบชื่อต่อมาคือนายประสงค์ หรือสง มิ่งศรีสุขอายุ 55 ปี เบื้องต้นให้การว่าตกงานไม่มีอาชีพเพราะพิษโควิด -19 ตนเองได้ไปเสพยาบ้าที่บ้านของเพื่อนมา และกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน เมื่อตนเห็นรถเจ้าหน้าที่จอดกันอยู่เยอะ จึงเกิดความตกใจ เพราะกลัวว่าจะโดนตรวจจับฉี่ จึงรีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนี และทิ้งรถรีบวิ่งหนีลงไปซ่อนตัวอยู่ในน้ำ เลียนแบบจอมโจรตี๋ใหญ่ โดยนอนหงายโผล่มาแค่ปากกับจมูก ตอนแรกนึกว่าจะรอดแล้ว แต่เจ้าหน้าที่เอาไฟฉายส่องเห็นตนพอดี จึงถูกจับในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นผู้ขับขี่เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เมทแอมเฟตามีน ยาบ้า โดยผิดกฎหมาย จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด